ไอ้มักโตไอ้อยากกินโต เออผมอายุ24นะครับ
24นี่ปีอะไรเหรอครับ
ไม่ได้เรียนแล้วครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงปีพศอะไรเงี้ยครับ
เออ อะไรนะครับปีพศคือวันเกิดผมเหรอเฮ้ย ทั้งสองเข้าใจความหมายใช่ไหม
ทำจะล่อเขาไม่ดูสภาพตัวเองหมามองเครื่องบิน
น่าจะเข้าใจครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ลูกไก่ในกำมือนุก
อะไรนะครับ ไม่เอาสั่งแก๊ปแล้วไอ้เหี้ยแก๊ปก็จะมาส่งตี 2:15กูสั่งไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วอ่ะเย็ดแม่แม่งครับ มึงไม่รับมึงเป็นแก๊ปมึงครับไม่ใช่อย่างงี้ไอ้เหี้ยมึงมาเป็นแก๊ปได้ไงเนี่ย ฮัลโหลครับเอ้ยมึงมายังเขารอ กลาดกลางไม่ใช่แลนด์มาร์กนะกลาดกลางนะ เออขอโทษครับ
พี่กำลังไปกำลังไปพี่
ขออนุญาตดูชื่อได้ไหมครับ ขอโทษนะ ดูเดี๋ยว
ครับ
F5 แล้วเอาที่สองครับ ไม่เป็นไรแล้วมึงว่ามึงไม่ต้องอะไรมึงหาแม่ดีกว่าเดี๋ยวกูพี่ว่ามึงไม่ต้องมาหรอก มึงหาแม่ใหม่ดีกว่า เป็นหาแม่ดีกว่าไม่น่ารุ่ง
โอเคพี่ ทำไมพี่คนนี้ไม่น่าเป็นแม่น้องหรอ
ใช่พี่
ไม่น่าเป็นเดี๋ยวเป็นเองก็ได้เอออายุเท่าไหร่เหรอครับ
20ครับ
ไปเอาไปยืมรถเว็บ110ให้หน่อยดิคันนั้นอะไป
ได้ได้พี่
20เหรอครับแล้วอยู่จังหวัดอะไรเหรอครับ
อยู่
โอ้โห แถวนี้มีคาบูขายไหมน้อง
นี่ นาน
มีคันอื่นให้ยืมไหมครับพี่ตามีอีกไหม
คันนี้เอาไปเลย
แล้วมึงจะแดกเหี้ย
ไม่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอ
ไรนั้กหนาวะ
ยหมอบด้วย
มันยังไม่ได้จูนนะพาสาวไปเที่ยวเหรอเล่นสงกรานต์นะหนู
ไออ้วนตะ แดกแม่งทั้งคืน
ใช่ครับ จะไปลองอีเตโลครับ
ได้เลยหนูไปเล่นสงกรานต์ไหนคะเนี่ย
โดดนอนได้ไหมครับพี่ตา
ไม่รู้
มันมีแค่คันเดียวเหรอพี่มันมีพวก KR ไหมครับพี่
เออต้องรอดูมันสงกรานต์นะวันสงกรานต์นะ
ถ้ามันมีคันนี้ประมูลเนี่ยผมได้อยู่นะพี่นะ
<laughs>
คนแย่งกันได้ฮึบอ่ะ
หนูครับหนูเอ้ยไปส่งพี่ต้าให้หน่อยไปส่งพี่ต้าให้หน่อยนั่นน่ะ เฟซไปได้นะ
ได้ครับ พี่ตาเดี๋ยวผมไปส่งครับพี่
ฮัลโหลหนู
ครับ
ผมชื่อตอนนะครับชื่อตอนนั้นหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอ
แต่เขาเอาเสกคันใหม่
อยากมีนะพี่
หนู
ครับผม
ตอดได้ไหม
หนูถอดรองเท้าใส่ใหม่พี่หน่อยได้ไหม เออ ไอ้เขียบอกว่าผิวดำๆอย่างเงี้ยน่ารัก แล้วอยู่จังหวัดอะไรนะครับ
เออ
ไม่ใช่ลืมกด
อยู่ แถวแถวกรุงเทพนี่แหละครับ
นั่งเลยครับงั้นนั่งเลย นั่งเลยผมมานี่เลย หนูมานี่ก่อน ไปแต่งกันเลยบอกพี่ต้ากันไปแต่งกัน พี่ต้าครับมันแต่งได้เลยใช่ไหมครับพี่ต้า โอ้แม่งไม่กึ่มเลยตาตาไปแต่งได้เลยใช่ไหมครับพี่
แต่งมันเดี๋ยวมันก็หายไปนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ได้ครับได้เลยครับไปลองดูของแต่งให้ด้วย
ทำไมโดไม่เสกกุญแจให้พี่ต้าวะ
คนนี้ขอได้ไหม เสียต้าตุ่งแต่วง
มันของนายกโอ้ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ ไม่ได้ครับคือเขาไม่รู้ว่าเขาจะชอบพี่หรือเปล่านะแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบคุณหรือเปล่า พี่ต้า พี่ต้าครับ อันนี้เมื่อหรือดูเอามาให้ครับ
ครับครับครับ เมื่อยครับเมื่อยกำลังเอาไม้ผมไหม
บอก บอกเมื่อแต่งให้ได้ไหมครับผม
อ๋อเดี๋ยว
แบบเต็มมาเลยครับ เข้าใจไหมครับพี่เพราะมันก็หายใช่ไหมโอเคได้ครับ
รอสักครู่รอ มันแพงเหรอมันแพงเหรอ
ผมไม่รู้อะครับไม่รู้ผมถามเมื่อก็ได้ครับเมื่อน่าจะรู้
เดี๋ยวสักเนี่ยเมื่อยมา
เมื่อแต่งเต็มให้หน่อยได้ไหมครับ
มัน
เพราะว่ามันใช้มันหายถูกไหม มันไม่ใช่ของฉัน
โอ้ไม่กี่มือหรอกมั้งเดี๋ยวพี่เอาไปดูให้ไหมอ่ะเอาไหมเอา
ไม่ในมันนายกมันแต่งได้เลยพี่ไม่เป็นไร
รอนี่ เอาเหรอ
ใช่ครับ มาลองขับไปเฉยไง
ไม่ยังไม่ได้จูนอันนี้เพิ่งลงโมเดลว่าโมเดลมันติดไหมเฉยๆยังไม่ได้จูน
อ๋อ ไม่แบบแต่งเต็มอะนะครับแต่งเต็มอะนะ
อยากลองแต่งเต็มเฉยๆหรออันนี้มันไม่ได้จูน
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่จูนดิแบบหมายถึงแต่งเต็มอะรถมาแต่งอะมันมีของแต่งของมันอยู่แล้วนี่
สรุปได้หรือไม่ได้
ต้องไปดูที่ร้านนะเพราะว่ามันทับ fix ตรงนี้ไม่ได้
โอเค
กันโปรไว้
งั้นเดี๋ยวพวกผมเอาไปให้อ่ะ เดี๋ยวกลับมา
ผมขอลองได้ไหมครับพี่
ได้ได้ครับได้ครับ
ยังไม่ได้แต่งเลยครับเดี๋ยวไปลองดูที่ร้านก่อน
เดี๋ยว รอ
อ่าได้ได้ครับ
แล้วไม่มีกล่องอ่ะ
ไปก่อนก็ได้ครับ
ว่าไม่รู้พี่จะไปด้วย
สรุปได้หรือไม่ได้ได้ได้ครับ ได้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 เออวอซิโยก่อนไอ้เหี้ยจะเอาเมียกูจะเอาเมีย ไอ้มักโตไอ้อยากกินโต ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับเออผมอายุ24นะครับ
ครับ
กลัวแบบเออมันเยอะกว่าไหมอะคุณรับได้ไหม
อ๋อ24เหรอครับ
อ่ะใช่ครับ
24นี่ปีอะไรเหรอครับ
อ่าไม่ได้เรียนแล้วครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงปีพศอะไรเงี้ยครับ
อุ๊ย เออ อะไรนะครับปีพศคือวันเกิดผมเหรอเฮ้ย
ใช่ครับใช่ปีเกิดอะครับ
อ่า2544ครับ ทำไมล่ะครับ
อ๋อเปล่าครับ
อ่า ฮะ
มันได้แค่นี้ครับมัน
โอ
ไม่รู้
ได้แค่นี้
เคครับได้ครับขอบคุณ
ไม่รู้
ไม่ยังไม่มีต้อง
ครับขอบคุณครับเมื่อยขอบคุณครับพี่ตา
จูอย่างเดียวต้องให้พี่โดจูเดียว
ไอ้ต้องให้โดจูนก่อน
ได้ได้ครับขอบคุณครับ ไว้เล่นสงกรานต์นะเฮีย ในเมือง
ได้มีกิจกรรมนะสงกรานต์มีกิจกรรมนะใครไม่ได้ทำอะไรเข้ามาเล่นในเมืองได้
ได้ได้ครับ
เอารถใช่ไหมพี่ตา
ครับ
มามาขึ้นมาครับหนู แม่งเขาถามเรื่องอายุกูอะ พี่เอกเขาถามเรื่องอายุผม ทำไมทำแล้วหนูอะเกิดพศอะไรล่ะ
อยู่ไหนนี่
เออว่ากันว่ากันน้องว่ากัน
47ครับ
59นะครับ
ฮะ
หมายถึงรถคันเนี้ยแต่งลูก59
โอเคครับ
นั่นเป็นฮะ แล้วเมื่อกี้เพื่อนจริงเหรอ
จริงครับ
เพื่อนหรือพี่
เพื่อนครับเพื่อน
เพื่อนทำไมต้องอุ้มกันแบบนั้นนะครับมันอุ้มได้ด้วยเหรอ
เอาปกติก็อุ้มเพื่อนได้นะครับแบบเพื่อนฝากอุ้มอะไรเงี้ย
โอ้โหผัวมึงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยให้มาหลอกกูเนี่ย เพื่อนกันอุ้มกันนานเนาะ คิดว่าเป็นแฟน
เพิ่งอุ้มเองครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ นี่มาทำอะไรเหรอครับ
อ๋อมาพามาดูบ้านครับในบ้านผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแป๊บนึงครับ นี่ เสื้อเกราะไม่เอาละ ไอ้เหี้ยอะไรวะ น่ารักไหมวะคนดูเมื่อกี้คนดูคิดว่าน่ารักไหมพี่เอกคิดว่าน่ารักไหมพี่ คนเมื่อกี้ อะไรเนี่ยแมลงสาบ STAR TOWN ไอ้หลุยมึงซื้ออะไรมา น้ำอะไรอ่ะ แดกโคกด้วยเนาะ อืม ใส่ชุดอะไรดีวะ อ๋อดูชุดแต่ละอันอะ โอ้ไม่กูไม่รู้ละกูใส่ชุดแก๊งแล้วกัน โอ้ยขี้คร้านเปลี่ยน
เข่งฟรีตามบอบอ
แข่งฟรีตามบบไม่ฟรีไม่ฟรีครับ ขึ้นมาหนูขึ้นมาดิแล้วสรุปหนูชอบคนอายุเยอะกว่าไหม <coughs>
เยอะๆก็ดีครับแต่เยอะไปก็
มันไม่เยอะมันเยอะไปเหรอ24นะ
ได้อยู่ครับถ้า24
<coughs> อืม อะไรนะ ได้ไหมครับ
ได้อยู่ครับ24ได้อยู่
มันต้องห่างไม่เกินกี่ปีอะหนูที่หนูแบบตรงสเปกอะ ต้องไม่เกินกี่ปีอะครับ
อืม อืมไม่อยากได้เกิน จริงๆก็3 ปีครับ
โอ้โหแล้วผมห่างกัน4 ปี ไม่ได้หรอครับห่างเกิน4 ปีไม่ได้หรอครับ
อืมพี่บอกว่าเกิด44ใช่ไหม
อ่ะครับ
มันห่าง3 ปีอะ44 45 46 47อะ
นึกว่ารถเอาเฟสตอนแรก
อากินังดิ
งง
<laughs> หน้าแตกต่อหน้าสาวดิเฮียโง่จัดกันยังไงไอ้สัตว์
งงอะครับ คือยังไงอะ
ก็มันห่างปีกัน3 ปีอะครับที่
เอา
พี่บอก 44อะหนู
เอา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 
อย่างโง่เลย
47ไง
เอาง่ายๆเลย
เอา
สาวสาวเปื่อยเดี๋ยว
เอาเลยนะ
เอาง่ายๆเลยได้ไหมคือ
เอาเฟสไปด้วยกันไหม
ขึ้นมารถกันเดียวกันเลย
เอาเดี๋ยวผมเก็บรถก่อน
มีสิทธิ์ไหมครับ
ฮะ
มีสิทธิ์ไหม
มีสิทธิ์ไหม
สิทธิ์ที่แบบได้แบบรักกันเหมือนคนอื่นแบบที่เขาคุยกันเนี่ยแล้วไป ต่อที่อื่นนะครับ
ไปต่อที่
ขอโทษครับ
ครับครับ เจ็บไหมครับโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
แบบที่เขาคุยกันแล้วไปต่อที่อื่นกันนะครับ
ไปต่อที่ไหนเหรอครับ
อืม โตๆกันแล้วรู้ๆกันอยู่
ไม่รู้ครับไม่รู้ปกติไม่ค่อยคุยกับใคร
เออเออ ก็ ไปเล่นแก๊งกันไงครับ ไปเล่นแบบ เล่นสตาร์คอมมูโรเพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือแบบว่าก็ไปเล่นแก๊งด้วยกันเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ อืม
อ๋อหลุยเฮียเอามาจากไหนอ่ะ
เอาไป
อะไรครับ
เนี่ยเวฟอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยพี่ชายเอาเว็บมาจากไหนครับ
ร้านค้าครับ
ขอร้องได้ไหมเฮีย
ร้านค้าเหรอ
ร้าน
ที่ไหนกันวะลั่นที่ไหนอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับยังไม่ได้แต่งเลยครับคัน
ไหนขอร้องได้ไหมเฮียขอร้องได้ไหมเดี๋ยวจัดตาม
ละแสนเองนะ ของดีมันต้องซื้อไม่ให้ลองหรอก
นานๆมาทียังไม่ลงอีกหรอครับ เนี่ยเสี่ย
บัตรมาเอ็มก่อนไอ้เหี้ย
นานๆมาอุ้ยของครับพี่สิงห์ของครับ นานๆยังสุนีบาของครับ นานๆมาทียังไม่ลงอีกเหรอครับเนี่ยโอ้ยังครับ
ไม่ซ้อมแล้วเหรอ
วันนี้คุยกับคนดูตี 2:30ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ส่งแล้ว
อะไรห้าอะไรสองครึ่งนะสองครึ่งนะ หาคำนั่งคุยก่อน ล่อก่อนคนเนี้ย เนี่ยผมล่อให้ดูอยู่เนี่ย
เสียจัดเลยให้ผู้หญิงมาเล่นแทนไอ้เหี้ย
แล้วหนูมีอาวุธอะไรบ้างอ่ะ
ไม่มีเลยครับมาเดินเล่นเฉย
อ๋อเล่นอยู่เมืองไหนเป็นหลักอ่ะ
ๆเล่นอยู่วัดครับ
แล้ว อ๋อเล่นอยู่วัดเป็นหลัก ถึงแล้วครับ
อันนี้มาทำอะไรเหรอครับตรงนี้
อ๋อพามาชมริมหาดทรายครับ อ่ะไอ้เหี้ยตามใครพารถวะไอ้เหี้ย
เฮียรถลบเหรอ
เออกูจอดรถไว้รถลบ
เอ้า
ต้อง
ผมก็ลบพี่ อะไรวะนี่ สวย
ตอนนึงขอใช้เวลาอยู่กับเขาก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรครับถึงไม่มีรถแต่ว่าผมอุ้มพาคนไปพารถได้
ได้ครับ
คุณขำอะไรเนี่ย
แต่ว่า เปล่าครับเปล่าเมื่อกี้ไม่ใช่รถพี่ไม่ใช่เหรอ
3ได้ไหมครับ
ไม่ อะไรนะครับ ได้ครับพี่เอกได้ครับพี่เลิฟโอ้สำหรับพี่เอกได้อยู่แล้วครับพี่เลิฟได้ครับพี่เลิฟได้ครับผมจัดไปครับพี่ สำหรับพี่เอกผมจัดได้อยู่แล้ว ขอบคุณครับพี่เอกผมครับผมครับ ฮัลโหลหนู เอ้ย
ครับ
จะพูดยังไงอ่ะ เออแล้ว ทั้งไม่มีแฟนนี่คือทั้งสองเลยไหมครับ
ได้ครับ
ทั้งสองเข้าใจความหมายใช่ไหม
ทำจะล่อเขาไม่ดูสภาพตัวเองหมามองเครื่องบิน
น่าจะเข้าใจครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ลูกไก่ในกำมือนุก
อะไรนะครับ
น่าจะเข้าใจครับ
คือ จะพูดยังไงอ่ะคือออกบ้านได้แล้วใช่ไหมครับ พอดีว่าจะไปชวนไปเล่นสงกรานต์นะครับ
เล่นที่ไหนเหรอครับ
อ่า โคราชก่อนครับแล้วไปต่อที่พัทยา
โคราชเลยเหรอ
เอ่อใกล้เหรอครับ
ไม่เคยไปอะครับ
อ่างั้นพัทยาไหมครับวันไหล ก็คือ
ว่าจะไปอยู่ครับพัทยา
คนดูบอกตี 5นะคะ พี่ตะ
หืม ไม่เหรอ โอ้ ได้ได้ครับโอ้พอดีเลยวันนี้มันจะตี 5อยู่แล้วด้วย ได้ครับโอ้ยขอบคุณครับ โอเคครับผมครับ สุพี่สุนิพาขอบคุณครับขอบคุณครับตี 5ครับ ตอนแรกว่าจะอยู่ตี 5คนดูอย่างนั้นแหละแกล้งคนดูเล่นเล่นไปงั้นแหละครับ ผมครับผมครับผมครับ โอเคคนดูผมแกล้งคนดูเล่นโหย สะดุ้งเฮีย ขอบคุณครับผมครับผมครับ ตี 5ตี 5ครับ เอาตรงเลยนะเฮ้ยอะไรเขาจะ
กูเห็นเล่นมา 4-5 ปีไม่เคยได้สักคนเข่งฟรีตลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกไก่ในกำมือนุก
ถ้ากูได้คนนี้ล่ะ เอาไหม คุณได้คนนี้ล่ะ ขอขอ ขออนุญาตนะครับ มีข้าวด้วยให้ผมสักทานสักจานได้ไหมครับ
เรียกอะไรครับ
358ครับ ได้ครับขอบคุณครับพี่เอกพี่สุนิพาขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ไม่ได้กินต่อจากของใครใช่ไหมครับมือแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งทำมาใหม่เลยครับ
ค่าหมูปิ้ง 8ไม้ข้าวเหนียว
อ๋อ
4 สำหรับตี 5ครับ
เฮ้ยของครับพี่เอกของครับของครับพี่ของครับเนี่ยผมสั่งมา380 บาทเนี่ย